ครับ สวัสดีครับ อยากเล่นอ้อยเก่งๆแบบฉบับเม็ดส้มเขาเล่นกันยังไงมาดูกันนะครับ การเดินเกมของอ้อยก็เดินเกมมันยังไงนะครับมาดูกันนะครับ
เริ่มจาก stack ที่หนึ่งนะครับ ที่ stack ขาวเอาไว้หมดแล้วให้ stack ส้มอยู่ด้านหน้าสุดเลยนะครับ ไม่ทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้น แล้วก็ได้ stack ส้มเพิ่มมา2อันนะครับ ตี stack ส้มครั้งแรกหนึ่งที ตีหนึ่งทีปุ๊บอันสุดท้ายจะเป็นสีส้มอีกทีหนึ่งเนี่ยจะทำให้เราฟาร์มเร็วยิ่งขึ้น และหลังจากนั้นดูว่าเพื่อนจบอะไรจบ buff อะไรเราก็มารีบเวท buff เขาก่อน เวท buff ไปเรื่อยๆนะครับ พยายามหาเงินให้เยอะๆนะครับ แต่ส่วนมากอ้อยถ้ามีแค่ skill หนึ่งแล้วก็ skill สองสามารถ solo queue ได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็มาตัด wave กลางครับ แล้วก็เข้า buff แดงของเราต่อ แล้วมาดูกันเกมไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตดู minimap ID นะครับ ว่าเลนไหนต้องการการช่วยเหลือมากที่สุด เราก็พยายามวิ่งเข้าไปหา แต่ตอน fight พยายามเก็บ stack ส้มเอาไว้นะครับมัน fight นี้เก็บไว้ปุ๊บ แล้วก็ตามแลกชีวิตไปเลยนะครับ 2-1ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ยังไงก็คุ้มอยู่แน่ หลังจากนั้นก็มาฟาร์ม buff ฟ้าต่อ พยายามหาเงินให้ทีมเรื่อยๆพยายามเก็บ object มังกรของพยายามเก็บไปเรื่อยๆ เพื่อให้ทีมได้ มีเงินเยอะๆ และเกมของเราจะได้ นำเพื่อนและจะได้เล่นสบายๆเลย ฟาร์มฟาร์มอย่างเดียวแล้วนะครับ วิ่งหาเงินให้เพื่อนอย่างเดียวเลย พยายามช่วยทำ creep ทุกเลนเนี่ยนะครับ ตัด wave creep ทุกเลนทุกเลนเลย หลังจากนั้นเราสามารถชนได้ทุกตัวเลยถ้าเหมือนเงินเรานำแบบนี้ มันดูช็อตนี้นะครับเฮ้ยพี่ไปได้ไงดูช็อตนี้ โคตรสวยเลยตามประชิดติดตัวเลย หลังจากนั้นก็มาเอา object ให้เพื่อนต่อเอา buff มา buff ของให้เพื่อนต่อนะครับ ถ้าเหมือน เล่นอ้อยนะเดินเกมแบบ กะไอเกมตามนะ จะเล่นโคตรยากเลยบอกเลย คือ ถ้าเกมตามนะ ไม่สามารถเล่นกับใครได้เลย ต้องหาเงินอย่างเดียวหาเงินไปเรื่อยๆจนกว่าเพื่อนจะพลาดเอาเอง การเล่นอ้อยทำยังไงก็ได้อย่าให้การเงิน ตามทีมเพื่อน เพราะว่ามันจะเล่นยากทันทีเลย เหมือนเกมนี้นะการทีมเราคือ การเงินทุกอย่างครับ นำหน้าเขาหมดเลยแล้วเล่นสบาย สามารถ solo queue แบบสบายๆเลย แต่เกมนี้นะมาเจอนะโหเขามากับแฟนเขาสองคนฟอร์เรนกับนาตยา นาตยาตาย9ฟอร์เรนตาย9ได้คนละไม่ถึง5ตัวได้มั้ง เล่นกันเหมือนเดะเลยพี่โคตรหัวเสียเลยเกมนี้กับฟอร์เรน ก็คิดจะแบกแฟนเขาแต่เขาเล่นคนเดียวเล่นไม่รอด พอฟอร์เรนมาแบบรำหืมเลย โคตรหัวเสียเลยพี่เกมนี้แต่อย่างดีที่ชนะ พยายามตัด wave ที่ตรงข้ามนะครับ ตัด wave creep แล้วก็ตัด buff ให้หมดเลย ถ้าจังหวะไหนตัดได้คือตัดให้หมดเลย จังหวะไหนเล่นได้เล่นจังหวะไหนเล่นไม่ได้พยายามเลี่ยงไม่ต้องเล่นนะครับ แล้วก็ฟาร์มหาเงินไปเรื่อยๆเรื่อยๆดูจังหวะดีๆแล้วเข้า fight มันจังหวะแบบนี้นั้นดู จังหวะนี้พี่พลาดเลยโหนไปทางผิดแล้วมันไม่ถึงทีมเขาแต่พี่ก็ได้มาหนึ่งตัวได้ลิเลียน่ามาหนึ่งตัว ที่ยิงได้สองตัวนะถ้าไม่ จับที่โหนผิด ถ้าโหนถูกทางคือได้เต็มๆเลย ฉันนี้ดูนะ จะหนีไปไหนเทล ทั้งเทลทั้งนาคอสคือนาคอสกับเทลเข้ามาแบบเลือด เท่ากันเดะเลยก็เข้ามาเหมือนเขาเข้าหาที่ตายเลย เสียงดังนิดนึงนะคนโหเด็กแว้นโหน่ารำคาญกับรถเสียงดัง แล้วพยายามมาตี คองต่อนะครับ เพื่อให้คลิปเรียนเราสูงยิ่งขึ้นให้การเงินเราได้สูงยิ่งขึ้นครับ มันช็อตนี้พี่ให้อลิสนะครับ buff ฟ้าเพราะที่ทีมพี่มี buff ฟ้าอยู่แล้วพี่เลยแบ่งทีม ของตัวเอง ให้เพื่อนได้เล่น buff ฟ้าจังหวะแบบนี้ เข้าไปก็เสียดายแต่ว่าเสียดาย skill พี่ไม่น่าเข้าไปเมื่อกี้ แต่ดีที่ไม่มีใครเสียชีวิตไป โอ้โหไม่รอดมาได้ทุกแบบ หวุดหวิดเลย skill ulti ของมันถ้าเหมือนกระโดดจังหวะที่เพื่อนยิงนะเราจะ ล้างกันสถานะหมดเลยเหมือนของตู้เลนด้วยถ้าตู้เลนยิง ulti มาแค่กด ulti ก็หลบได้แล้ว แบบนี้โอ้โหนาคอคิดจะมา solo queue กับพี่เพราะเขาคิดว่าของเขาจะสู้พี่ได้นะแต่การเงินของพี่ตาม ไม่ตามแบบคือการเงินของพี่นำเขาโคตรเยอะเลย ดู มังกรดาร์คของเกมนี้คือได้เต็มเลยเต็มที่เลยฝากกดติดตามช่อง TikTok UPR9 และ YouTube UPR9 ด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับ